สวัสดีครับผมนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมวันที่29นะครับผมกรกฎาคมนะครับผมวันนี้ก็ผมจะไปส่งเครื่องนะครับผมทางไปรษณีย์นะครับผมให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น hand ยาวนะครับ AR120H นะครับผมรุ่นรับประกัน 6 เดือนนะครับผมสภาพดีการใช้งานน้อยนะครับผมสภาพสวยนะครับสมบูรณ์มากนะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับผม ก็จะส่งให้วันนี้นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ผมได้นะครับผมที่เบอร์ 0992721904 นะครับผมหรือ ID line 0092721904 นะครับผมตามหลังด้วยตัว N พิมพ์เล็กนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยว ตัวนี้รถขึ้นรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลงที่ไปรษณีย์นะครับทำเรื่องนะครับผมทำเรื่องในการส่งมีใบเสร็จซะก่อนนะครับผมถึงโอนเงินได้นะครับผม นะครับผมถึงโอนเงินได้นะครับผม หรือว่าถ้าจะสะดวกโอนก่อนก็ได้ครับผมผมเป็นคนขายจริงส่งจริงอยู่แล้วนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวเดินตามแบบวางลายอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับผม สวัสดีครับ